ส่องเด็ก ส่องเด็ก ทำอะไรอะลูก ตาตาทำอะไร เล่นรังเหรอลูก กัดรังไปทั่วเด้อ ดูน้องเป่าพัดลม เนี่ยกลางคืน 3 ทุ่มแล้ว แม่ง่วงแล้ว นอนไวพี่น้อง นอนไวแล้ว เพราะว่าตื่นช่วงหมามันจะปลุกนะ ลางเทื่อก็ตื่นปลุก 5 ทุ่มจั่งซี้ ก็ต้องพาเขาไปขี้ไปเยี่ยว มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เลี้ยงสัตว์ เขาปวดขี้ปวดเยี่ยว เขาก็ต้องลุกเด้ เขาฮ้องอะนะ ข้อยก็ต้องเป็นแผนกลุกขึ้น เพราะพ่อใหญ่เพิ่นทำงานเนาะ เพิ่นเมื่อย เพิ่นก็บ่ลุก เราก็ต้องซ่อยเหลือเพิ่น พอกลับมานอนแล้วบัดนี้ก็ ตื่นตี 4 ก็ตื่นแล้ว เพราะว่าหมาเขาก็ปลุกอีก แม่หนูหิว แม่หนูอยากออกบ้าน แบบมันก็เคยชินน่ะพี่น้อง ข้อยก็ต้องตื่นตี 4 ตี 5 ลางเทื่อก็ตี 5 ลางเทื่อก็ตี 4 ตื่นมาเนี่ยข้อยก็มาอัปโหลดคลิปหั้นนะพี่น้อง งานของเฮาเนาะพี่น้อง พอได้ค่าขนม เอา แล้วก็คลายเครียดคลายเพลินนำ มันก็เพลินดีพี่น้อง มันติดแล้วพี่น้อง เฮ็ดยูทูบมันก็ติด มีความสุข บ่แม่นเฮ็ดเพราะหน้าที่เด้ เฮ็ดเพราะมีความสุขนำนะพี่น้อง มันก็เฮ็ดทำเพื่อใจรัก เพราะใจรักหั้นนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิไปตามหมู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าไคแน่ก็หมู่ข้อยบ่หลายคนดอกพี่น้อง เพื่อนที่มาตามติดตามกันแบบยาวๆ แบบดูให้กันจบคลิปแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาอย่างนี้ก็มีไม่กี่คนหรอก แบบที่จะจับมือกันจริงๆอะนะ ก็มีไม่ถึง 10 คนนะ เพราะว่ายอดวิวก็หลักสิบอะเนาะ <laughs> แต่ว่าขนาดหลักสิบก็ได้เงินอยู่เด้อพี่น้อง ได้ค่าขนมอยู่เด้ เดือนเมื่อกี้ได้อยู่เด้อ อ้าว ได้ย้อนอยู่พี่น้อง เฮาก็ขยันลงคลิปเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดบ่สะดวกมาทุกคลิปก็บ่ได้ว่ากันเด้อพี่น้อง บ่ต้องเกรงใจ เพราะว่าข้อยก็ไป อ้าว ข้อยก็ไปเท่าที่ข้อยไปได้เนาะ เพราะว่าหมู่ข้อยบ่หลายนะพี่น้อง ข้อยก็ตื่นตี 4 ตี 5 ข้อยก็ฟ้าวไป ประมาณฮอด 3 โมงเช้า ข้อยก็เลิกไปหาหมู่แล้ว ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ก็ดูเอาก็เพื่อนเราส่วนมากก็จะ 10 นาทีนะ เพื่อนที่ดูกันนะเนาะ เขาก็จะมีประมาณ 10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ย ก็จะดูให้จบคลิปแล้วก็โฆษณาด้วย มันก็จะมี 10 15 คน 6 คนก็จะเป็น 1 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม เวลาของเราน่ะ มันก็สิมีเวลาประปราย แล้วก็เวลาคนอื่นที่เขามาทักทายที่เขาไม่ได้ลงเวลาให้เราว่าดูเต็มอะไร ก็ดีนั่นแหละที่เขามาทักทาย เราก็ไปดูตามให้สมน้ำสมเนื้อเนาะ ถ้าเขามาเฮาเต็มเฮาก็ไปเต็ม ถ้าเขาบ่มาเต็มเฮาก็ไปสมควร 3-4 นาที 5 นาทีก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มาทักทายกันก็ดีแล้วล่ะ เฮาก็ไปทักทายคืนเบิดซุคนเด้อพี่น้อง ไปทักทายคืนเบิดตามน้ำตามสภาพนั่นล่ะ มีไมตรีกับทุกคนล่ะพี่น้อง แต่ก็ตามเขามาส่ำใดเฮาก็ไปส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เห็นคุณค่าของหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เขามาหาเขาก็ยังมาซอยเฮา เฮาก็ต้องไปซอยเขา เป็นเพื่อนกันยาวๆ ไปนะพี่น้องเนาะ อะ บ่ได้มาหาโฉบเฉี่ยวกันนะ นอกจากผู้ใดที่บ่ได้ทำช่องมาเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอ็นดูหมาน้อยข้อย ครอบครัวหมาครอบครัวแมวเนาะ ก็บ่มีหยังให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีคอนเทนต์อย่างอื่นดอก เพราะว่าเราทำชีวิตประจำวันเราน่ะเนาะ เกี่ยวกับหมา ช่องหมาช่องแมวก็ต้องมีแต่หมาแต่แมวเด้อพี่น้อง <laughs> ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง เราก็ทำตามช่องเรานี่แหละ อันใดที่เขามีความสุข เขาก็บ่พยายามว่าอยากให้เด่น อยากให้ดังดอกพี่น้อง เขาก็ทำไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ อันนี้คือความสุขของเราแล้วนะ เราไม่ได้ต้องการว่าอยากจะให้คนมาเป็นแบบโด่งดัง บ่ปานนั้นพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดไปนะพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เราทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุข บ่แม่นว่าอยากเปลี่ยนแปลงแล้วให้คนดูเพิ่มขึ้น บ่ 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 พี่น้อง มันแล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะ ความคิดข้อยเป็นแนวนี้หั้นนะ ข้อยก็ดูทำไปเรื่อยๆ มานี่ลูกมา มาฝั่งนี้ลูกมา เร็วๆ ก็คลิปนี้ก็เว้าไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เว้าฆ่าเวลาไปแม่นบ่ ให้ลูกเล่นอันนี้ถ่า ลูกเล่นกล่องถ่า เว้าไปนำ ให้แม่จ่มไปนำแม่นบ่ลูก <laughs> แม่บรรยายให้ท่านผู้ชมฟังเนาะลูกเนาะ พี่จอนนั่งลงแล้ว พี่จอนนั่งลงกับน้องเร็วๆ นั่งลง นั่งลงเร็วๆ เร็ว เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอ้าย เดี๋ยวน้องเล่นอยู่อันกล่องนี่มักคักเด้พี่น้อง เขาจะชอบทั้งกล่องนั่นแหละ ทั้งหมาทั้งแมวเขาจะชอบเล่นกล่อง แมวก็จะเข้าไปเล่นในกล่อง และหมาก็จะกัดอย่างเงี้ย หมาก็จะกัดกล่องใช่ไหมลูก ต้องท่าเฮ็ดห้องก็ต้องท่าวันหยุดพี่น้อง เพราะว่าต้องเฮ็ดห้องให้แมวนะข้างล่าง เอ้า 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 เด็กดื้อไหมน่ะลูก เด็กดื้อไหม ถ้าบ่อยู่ในบ้านก็ต้องออกบ้านพี่น้อง ออกไปถ่ายคลิป ชีวิตประจำวันน่ะเนาะ ถ่ายหิมะ หิมะเบิดแล้วก็ถ่ายขี้ดิน ถ่ายขี้ดอนไปนั่นล่ะพี่น้อง ว่าต้องให้มีหมา <laughs> แม่นบ่ลูก หืม คนเก่งของแม่ พี่จอร์ด พี่จอร์ดคนเก่ง คนเก่ง ลูกชายแม่คนเก่ง แช่ดมมันเลยนะ ให้ดูเด็กคนนี้ก่อน ไอ้เด็กคนนี้หล่อไหม ไอ้เด็กคนนี้มันหล่อไหม เอามันกัดเข้าไป พ่อเพิ่นละมาปลุกให้ตื่นเด้อพี่น้อง ที่แรกมันนอนแล้วล่ะ เอาเปิดพัดลมให้มัน มันก็นอน เอาเบิ่งพ่อ เบิ่งพ่อคือไอ จะไปดู ไปดูพ่อ พ่อไอจัง ไปดูสิ ไปดูพ่อไอจังเลยไป ก็ดุงดุดดุง บรรยากาศขาพี่ มาจากไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วนน้อย ไอ้หมูน้อย ไอ้หมูน้อย หมูน้อย หมูน้อย ไอ้หมูน้อย หมูน้อย หมูน้อย ไอ้ ไอ้ ยุบหยอจังเลย ไอ้ยุบหยอจังเลย ทักทายเพื่อนที่ ทักทาย FC ที่ลูก ทักทาย FC ที่ ว้าย มาหำหน่อยไปถืออีหยังหน่อยเบิ่งดู เอ้ย อ้าว โอ้ ขอประทานอภัยเด้อพ่อใหญ่ เพิ่นบ่สบายติพี่น้อง เพิ่นจาม เพิ่นสั่งขี้มูกปาดปาดแปดแปด แม่นบ่ล่ะ มันไม่ต้องออกไปนะ มันยังไม่ <laughs> ไม่ต้องออกไป